ครับ
พอเอ ไอ มาอะไรมา มา run บน Data Center หมด แต่ Data Center ที่จะ
อืม
run เรื่อง เอ ไอ ได้ มันก็ไม่ใช่เอ่อ Data Center เหมือนสมัยก่อน มันต้องกลายเป็น
ครับ
Hyperscale Data Center ขึ้นมา ซึ่ง speed เรื่องความเร็วเรื่องต่างๆ
อืม
การใช้น้ำใช้พลังงานมันก็ขึ้นมา สิบ เท่าตัวจากเดิมที่มันเป็นอยู่ ที่พวกคุณใช้หมดมันคืออยู่ตรงนี้หมด
อืม
คุณเล่น TikTok คุณอะไรทั้งหมด
อืม
โซเชียลคุณทั้งหมดมันคือ run บน Data Center หมด แล้วประเทศไทยคนไทยใช้ตรงนี้เยอะมาก
อืม
ทางด้าน Big Name ขายถึงมาลงที่เมืองไทยกันเยอะมาก
ครับ
เราพร้อมกับ Infrastructure ของเราของเราเป็นทางด้านอินเทอร์เน็ตของเรานะคะเรามีห้าจี
อืม ครับ
เรามีทางด้านตรงนี้ขึ้นมา คนใช้งานเยอะมากขึ้นมา ใช่ไหมคะ Infrastructure เราก็ดีพลังงานเราความมั่นคงพลังงานเราก็ดี
ครับ
น้ำเราก็พอ
อืม
มันมีหลายเรื่องที่เพื่อนบ้านเราอยากได้ไปมากแต่แต่ทางด้านตัว
ครับ
Big Name เขาไม่ไป เขาไม่ใช้เราต้องการใช้เราเป็นฐานของ
ครับ
Digital Hub ของแถวนี้ขึ้นมา
อืม
ต้องเรียนว่าพี่สนใจเรื่อง Data Center มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วนะคะ
อืมสุดยอด
พี่ดูเรื่องนี้มามาตั้งแต่ สองพันสิบสาม พี่สนใจเรื่อง Data Center มาก เพราะว่าพี่เชื่อว่า Data Center เนี่ยมันจะเป็น Infrastructure ที่สำคัญของเรื่อง
ครับ
Digital เรื่องเทคโนโลยีในอนาคตนะคะ
อืม อืม
ซึ่งในตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ย ถ้าคนที่ทำเรื่องต้องใช้เรื่องข้อมูลอีเมลต่างๆ มันคืออะไรคะ ต้องทำ Server Room ทุกบริษัทก็จะมี Server Room ถูกไหมคะ
อืม
ก็จะลงทุนกันไปอย่างนั้นขึ้นมา
ใหญ่มาก
หน่วยงานราชการก็จะทำ
อืม
Data Center เล็กๆ เหมือน Server Room ใหญ่ๆ ก็ว่ากันไปขึ้นมา พี่ก็เริ่มมองแต่ตอนนั้นมา
อืม
พี่บอกว่าจริงๆ แล้วทำไมมันไม่ใช่เป็นการเช่า ทำไมต้องไปทำเองในทุกๆ บริษัท ทุกๆ ทางด้านตัวหน่วยงานราชการต้องทำ Data Center เองหรืออะไรเองมัน เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก และ investment มันมหาศาลมากขึ้นมาใช่ไหมคะ
อืม
พี่ก็เริ่มสนใจเรื่องนี้ ตอนนั้นเราก็คิดว่าไปคุย ตอนนั้นไม่เคยไปคุยท่านรองนายกสมัยนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นว่าทำไมถึงท่านก็เห็นไอเดียว่าไม่ควรที่จะให้ภาครัฐบาลทำเองหรอก น่าจะเป็นการเช่าใช้มากกว่า
อืม
ตอนนั้นเราเริ่มพูดเรื่อง cloud กันละนะฮะมันต้องไป cloud ต่อ ซึ่งตอนที่ประมาณพี่เลยมาสนตอนนั้น แต่ตอนนั้นเนี่ยพี่พยายามจะดึงต่างชาติมาลงทุนนะคะ แต่เขาไม่มา
อืม
ก็เนื่องจากว่าส่วนมากเมื่อก่อน
อืม
Data Center จะไปที่สิงคโปร์
อืม
นะฮะ เพราะว่าทางด้านตัวเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ทางด้านตัว Submarine Cable ของเราตอนนั้นก็ยังแทบไม่มี มันไปที่สิงคโปร์หมด cost นี่มันก็จะสูง งั้นที่สิงคโปร์ก็ได้ benefit เรื่องนี้ขึ้นมา ในขณะเดียวกันประเทศเราตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงปฏิวัติน่ะเขาก็ไม่ยิ่งไม่มาเขากลัวว่าพอถึงเวลาทหารไปบอกว่าให้เปิดข้อมูลซิอะไรซิขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เงี้ยก็ดึงมาไม่ได้มันเป็นประเด็นหลายเรื่องมากในตอนนั้นขึ้นมา
อืม อืม
ตอนนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเราก็ตัดสินใจที่สร้าง Data Center เองขึ้นมา เราก็มีการสร้าง
อืม
Data Center นะ แต่เป็น scale ถ้าสมัยก่อนถือว่าโอเค สมัยนี้ลูกค้าพวกรายใหญ่ลูกค้าพี่เข้ามาถือว่าสเกลเราเล็กมากนะตอนนั้นเราทำขึ้นมาเราก็มีเป็น
ครับ
joint venture สองโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ทำเอง แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเล็กๆ ที่อยู่ในในในตัวออฟฟิศที่เรามีออฟฟิศให้เช่าขึ้นมา ก็ต้องเรียนว่า
ครับ
Data Center วันนั้นมันคือมันการทำ Data Center ส่วนมากมัน run on loss นะ
อืม
คือทุกคนขาดทุนหมดแหละแต่ถ้ามันจะไปได้มันต้องไป
ครับ
cloud ต่อ แต่พี่ว่ามันจะอนาคตมันจะสำคัญมากนะขึ้นมา
อืม
แต่พอตอนหลังเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาลูกค้าของพี่รายใหญ่เพราะว่าพี่ทำนิคมพี่ทำโลจิสติกเทรนด์ของ global trend พี่จะเห็นภาพก่อนเลยขึ้นมา
ครับ
เขาเริ่มมาที่เมืองไทยแล้วพอเห็นรายใหญ่ big big name มาแบบนี้พี่บอกว่า
อืม
เอ้ยเราแข่งกันนี้ไม่ได้หรอกมันคนละสเกลกันแล้วเข้ามาเราจะโอเคมากๆเลยขึ้นมาเราน่าจะหนึ่งไปทำ
อืม
build to suit ให้เขาเช่าสองขายที่ที่นี่เขาทำเรื่อง
ครับ
Data Center ขึ้นมาแล้วตอนนั้นมันก็มีกลุ่มบางกลุ่มที่มาต้องการไป
อืม
joint venture หรือต้องการมาซื้อ Data Center ที่พี่มีอยู่พี่ก็รีบขายให้เขาเลยค่ะแล้วพี่ก็ exit
อืม <chuckles> อืม
ขายก็ได้กำไรมาก็โอเคกำไรมาส่วนหนึ่งพี่ก็มา
อืม
exit แล้วพี่ก็มาทำเรื่องเนี้ยทำทางด้านตัวทำนิคมเพื่อรองรับเรื่อง
อืม
Data Center ต่างๆขึ้นมา หลายๆคนก็บอกว่า
อืม
Data Center คนก็เข้าใจกันมานั่งมองภาพว่าอ่ะมาใช้น้ำใช้ไฟบ้านเราที่คนพูดกันเยอะมากๆคำถามพี่คือบอกว่าทำไมถึง
อืม
Data Center ถึงมาที่เมืองไทยถ้าเป็นหลายปีหลายปีก่อนคนก็จะบอกว่า
อืมทำไม?
Data Center ไม่มีทางมาไทยหรอกเขาจะไปที่เขาจะไปที่สิงคโปร์แต่พี่เป็นคนบอกว่าเดี๋ยวก็มาไทย
อืม
และยิ่งพอตอนหลังเนี่ยนะคะคุณเขาเรียกว่าอะไรนะทางด้านภาครัฐบาลก็ออกมาบอกว่า
อืม ครับ
รัฐบาลเนี่ยเขาเรียกว่า government cloud ต้องอยู่บน Data Center ซึ่งอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ไฮไลท์เพราะเราใช้เรื่อง cloud เยอะมากรัฐบาลเราใช้เรื่องนี้เยอะมากใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยจากนั้นที่เป็นการ big big move เลยแล้วยิ่ง เอ ไอ มา พอเอ
ครับ
ไอ มาอะไรมามันรันบน Data Center หมดแต่ Data Center ที่จะรันเรื่อง
อืม
เอ ไอ ได้มันก็ไม่ใช่ Data Center เหมือนสมัยก่อนมันต้องกลายเป็น
ครับ
Hyper Scale Data Center ขึ้นมาซึ่ง speed เรื่องความเร็วเรื่องต่างๆการใช้น้ำใช้พลังงานมันก็ขึ้นมาสิบเท่าตัวจากเดิมที่มันเป็นอยู่
อืม
แต่มานั่งถามว่าทำไมที่เห็น
อืม
Data Center สำคัญให้คิดภาพดูนะคะสมัยก่อนยี่สิบกว่าปีก่อนที่เริ่มมีทางด้านตัวอินเทอร์เน็ตอะ
ครับ
สมัยก่อนคุณทันใช่ไหมส่งแฟกซ์อะจะติดต่อต่างประเทศก็ต้องส่งแฟกซ์ส่งอะไรขึ้นมาเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแฟกซ์นะ
ทัน <chuckles> ผม อา ผมผมทันตั้งแต่โทรเลขอะครับ
อ่าแต่ตอนเริ่มมี เห็นไหมมันคือการเปลี่ยนถ่ายเรื่องเทคโนโลยี
<laughs>
the way of communication เปลี่ยนไงแล้วพอเริ่มมีอินเทอร์เน็ตคุณจำสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตได้ไหมฮะโอ้โหมันช้ามาก
อืม ครับ ตื๊ดตึง ตึง ตึง <chuckles>
กว่าเราจะโหลดได้เว็บได้อะไรได้ช้ามากแล้วก็แพงมากเลยแต่พอมีการ
อืม ครับ
investment มาเรื่อยๆมันเป็น ห้าจี โอ้มัน investment มามันเร็วมากอะไรมากไม่งั้นเราประชุมออนไลน์อย่างนี้ไม่ได้นะเราสัมภาษณ์ออนไลน์อย่างนี้ไม่ได้นะเห็นไหมคะมันมีหลายเพราะนี่คือ
ครับ อืม
infrastructure
อืม
เช่นกันค่ะคุณจะไปเรื่อง เอ ไอ คุณจะไปเรื่องดิจิทัลนี่ถ้าคุณไม่มี Data Center แบบใหม่ขึ้นมา Hyperscale Data Center คุณจะไปรันบนอะไร ถ้าคุณจะใช้
อืม
Data Data Center ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะไอ้ค่า latency ของมันค่าความหน่วงของมันเนี่ยมันก็จะมีประเด็นขึ้นมา
ครับ
แล้วคุณลองคิดดูข้อมูลฝากอยู่ต่างประเทศขึ้นมานั่นก็คือเรื่องเรื่อง
อืม
security cyber security เรื่องความมั่นคงเรื่องฐานข้อมูลเห็นภาพไหมคะนี่คุณเห็นไหมว่าเกาหลีรัฐบาลเกาหลี
อืม อืม ครับ
Data Center พังมันขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยมันไม่มี
อ๋อ ข้อมูลหายหมด
พี่งงมากเลยเนี่ยปกติ
อืม
Data Center มันมี
งง
ดี อาร์ ต้องมันต้องมี D D ดี อาร์ site เอาไว้เก็บข้อมูลลิงก์เลยว่า
อืม
ถ้าอันนี้ล่มขึ้นมาที่นั่นต้องขึ้นทันที มันต้องมี สาม Data Center ลิงก์กัน นั่นคือทางด้านตัว
อืม
Tier โฟร์ ที่มันจะต้องเป็น พี่ก็งงมากมันมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง
อืม ครับ
แล้วลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะมีรถซุปเปอร์คาร์เหมือน เอไอ
อืม
คือซุปเปอร์คาร์คุณจะมีซุปเปอร์คาร์ขึ้นมา
ครับ
คุณจะให้วิ่งบนถนนลูกรังหรือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
อืม
มันก็ต้องวิ่งวิ่งบนซุปเปอร์ไฮเวย์
อืม
Hyperscale Data Center ก็เหมือนซุปเปอร์ไฮเวย์ที่คุณจะวิ่งเรื่อง
อืม
เอ ไอ ขึ้นมา เห็นไหมคะ
อืม ๆ
ไอ้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
คุณจะไปทางด้านตัวอะไรนะคะเอ่อ auto รถ
อืม
run อัตโนมัติขึ้นมา robotics คุณจะไปเรื่อง
อืม
S curve New S curve มันก็ต้อง run บนนี้หมดขึ้นมา
อืม
e-commerce อยู่ตรงไหนคะก็มันก็ใช้ เอ ไอ อยู่บน Data Center เรื่อง Cloud ทั้งหมดค่ะ ที่พวกคุณใช้หมดมันคืออยู่ตรงนี้หมด
อืม
คุณเล่น TikTok คุณอะไรทั้งหมดโซเชียลคุณทั้งหมดมันคือ
อืม
run บน Data Center หมด ตัวนี้คือรายตัวเลขมหาศาลมากขึ้นมา
อืม
แล้วประเทศไทยคนไทยใช้ถึงนี้เยอะมาก
อืม
ทางด้าน Big Name หมายถึงมาลงที่เมืองไทยกันเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะเราพร้อมในหลาย
ครับ
ๆ เรื่องขึ้นมา เราพร้อมแต่ infrastructure ของเราของเราเป็นทางด้านอินเทอร์เน็ตของเราใช่ไหมคะเรามีห้าจี
อืม ครับ
เรามีทางด้านตรงนี้ขึ้นมา คนใช้งานเยอะมากขึ้นมาใช่ไหมคะ infrastructure เราก็ดีพลังงานเราความมั่นคงพลังงานเราก็ดี
ครับ
น้ำเราก็พอ
อืม
มันมีหลายเรื่องที่เพื่อนบ้านเราอยากได้ไปมากแต่แต่ทางด้านตัว
ครับ
big name เขาไม่ไป เขาไม่ใช้เราต้องการใช้เราเป็นฐานของ
ครับ
digital hub ของแถวนี้ขึ้นมา
อืม
นี่คือภาพที่เราต้องมองนะคะถามว่าสิ่งที่ต้องคิดต่อสิคะ
อืม โอ้ ครับ
คิดต่อว่าในเมื่อมันมีเรื่อง เอ ไอ เรื่องทางด้านนี้มาแล้วเนี่ย เราต้องคิดเรื่องคน
ครับ
นะฮะมันเราไม่ใช่เรื่องคนที่ทำงานใน
อืม
Data Center คนที่ทำงานใน Data Center คุณไปข้อมูลเลยประเทศต่างๆขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คุณคิดไหมไหมว่าไอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นทางด้าน digital hub เรื่อง Data Center เขาทำขึ้นมาสิบกว่าปีแล้วเกิด
อืมครับ
investment มหาศาลมาก มีการจ้างงานการจ้างเรื่องคนได้รายได้จากคนที่ทำงานในนี้ สามสี่ เท่าของปกติขึ้นมา
ครับ
ขณะเดียวกันต้องเขียนเรื่องทางด้านตัวการใช้เรื่องเทคโนโลยี ต้องทางด้านตัวสร้างให้มันเกิดทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมาเป็น
อืม
เอ ไอ Hub กันเลย
อืม
ถูกไหมคะ แถมถัดมา
อืม
Data Center นี้เรื่องพลังงานสะอาดนั้นต่อไปเนี่ยที่มองถึงทางด้านเรื่องพลังงานสะอาดมันมันไม่ใช่แค่เรื่องโซล่าคุณต้องคิดไปต่อเรื่อง เอส เอ็ม อาร์ Small Modular Reactor เนี่ย
ครับ
มันก็คิดหลายอย่างมาก มันก็ทำให้บนเมืองไทยไปสู่เส้นทางเรื่องพลังงานสะอาด มันมีคนใช้ไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน คุณลองคิดดูอ่ะการไฟฟ้าอ่ะมีโรงงานต้อง
โอ้ ครับ
support ต้องต้องมี backup ของเราเราเราบอกว่าเรามี backup อยู่ สี่หมื่น เรามีไฟทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน เมกะวัตต์ ตอนที่หน้าร้อนเราใช้สูงสุด
ครับ
สามหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์ สามหมื่นหกพัน เมกะวัตต์
อืม
เราก็บ่นว่าเราเรามีเรามี reserve เยอะมากเลยเป็นหมื่นเมกะวัตต์ พี่บอกว่าตอนนี้เรามีคนมาใช้ช่วยใช้ไฟช่วยคุณจ่ายเงิน
อืม
อันไอ้หมื่นเมกะวัตต์ที่คุณต้องฟรีๆเนี่ยมีคนมาใช้และให้ช่วยใช้อะ
อืม
มาช่วยใช้เสร็จก็ใช้งาน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะคะ เห็นไหมคะ มันมีคนมาช่วยจ่ายเงินนะค่าไฟถ้าเกิดมีคนมาใช้ไฟจริงๆค่าไฟมันควรจะถูกลงไหม ดีกว่าคุณ
อืม
คุณอะไรนะจ่ายค่าไฟโดยที่ไอ้ตัวนี้มันคือเป็น backup อะมันมีหลายอย่างที่เราต้องคิดขึ้นมา แล้วถ้าเกิดอนาคต Data Center เข้ามามากไฟไม่พอ โอ้ย มีเจ้าพวกโรงเจ้าของโรงไฟฟ้าอยากจะสร้างไฟฟ้าทั้งนั้นแหละค่ะ สร้างเสร็จมีคนซื้อไฟตลอดเวลาประการันตีการใช้ไฟ
อืม ครับ
มันคุ้มขนาดไหนขึ้นมา มันมีหลายอย่างที่เราต้องคิดในเรื่องต่างขึ้นมา มันต้องต่อยอดไปให้ได้ขึ้นมานะคะ คือโลกมันไปแล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดประเทศคุณไม่มี
อืม
Data Center Hyperscale แบบที่คุณต้องใช้เพื่อนบ้านของคุณหรือคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตแบบนี้คุณจะมา
ครับ
เอ็ม เอส Team ได้ไหม คุณจะเล่น e-commerce ได้ไหม คุณจะโอ้โหแต่ละเรื่องมันทำไม่ได้หมดเลย เพราะมันคือ infrastructure ของการจะไปต่อโลกของอนาคตขึ้นมา
อืม ครับ
Autonomous car เนี่ยคุณจะวิ่งยังไงอะ
ครับ
ไหมคะ
อืม อืม ครับ
นี่คือประโยชน์ข้อดีมากๆ
ก็
อยู่ที่ใครทำเรื่องอะไรคุณเอาเรื่องนี้ไปจับต่อขึ้นมา
ครับ ครับ